ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่นะ หลังสวนธนบุรีนะครับ อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปสถานีโพธารามนะ ออกต้นทางมาหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึงไปทางที่ธนบุรีก็ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านะ มีรถไฟมาแล้วนะครับ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะ ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เดี๋ยววิ่งผ่านเลยนะครับรถทางไกลนี่เจ็ดเสมียนนี่ไม่จอดนะ ปัจจุบันก็จะมีแค่ แปดขบวนนะครับที่จอดที่เจ็ดเสมียนนะครับ ก็เป็นพวกรถธรรมดาทั้งหมดเลยนะ วันนี้ล่าช้าอยู่สิบเอ็ดนาที ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โอ้โหวิ่งมันนิ่มเลยนะ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสามนะ โอ้ยวันนี้เหมือนคนจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะก็สถานีต่อไปนะครับก็จอดโพธารามนะแล้วก็บ้านโป่งนครปฐมนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่น่าจะสวนกับด่วนพิเศษที่สี่สิบสามนะครับ ขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับก็ออกต้นทางนะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึงปลายทางที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีนะ มีเสียงวีดมาอีกหนึ่งขบวนนะครับด่วนพิเศษที่สี่สิบสามนะ กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานีนะครับ โอ้มาแล้วนะครับ มาไวเลย ก็ตามเวลาเลยนะครับผ่านที่เจ็ดเสมียน แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนะครับ สถานีต่อไปก็ราชบุรีนะ ออกต้นทางมา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ไปทางที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบนะครับ สถานีรถไฟเจ็ดเสมียนนะครับก็อยู่ในเขตอำเภอโพธารามนะจังหวัดราชบุรีนะครับ ถัดขึ้นไปทางเหนือนะก็ เป็นสถานีโพธารามนะครับลงไปก็เป็นบ้านกล้วยนะแล้วก็ราชบุรีนะครับตามลำดับนะครับ มาอยู่ระหว่างทางนะครับ เจ็ดเสมียนกับโพธารามนะ มาแล้ว เก้าแปดห้านะครับ รถพิเศษสินค้านะห่อวัตถุด่วนนะครับ ก็ออกจากหัวลำโพงนะสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ มาถึงตรงนี้ก็ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนะครับก็เพิ่งจะออกจากโพธารามมานะ มาครับมาชมด่วนพิเศษที่สามหนึ่งนะครับ ทักษิณารัตน์นะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ มาตามเวลาเลยนะ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนะครับ ว้าวเร่งเครื่องแล้ว ห้าสองสี่เจ็ดนะครับ ออกต้นทางมานะครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนะครับ แล้วก็ถึงปลายทางที่ชุมทางหาดใหญ่ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีวันพรุ่งนี้นะ